ตรวจพบเมื่อไหร่ครับว่ามีอาการเป็นผู้ป่วยเบาหวาน
เมื่อห้าปีห้าปีที่แล้วนะคะ
ห้าปีที่แล้ว
ค่ะ
เริ่มจากอาการอะไรครับ
เออ ไปไป ไปเช็คร่างกายอะค่ะ
ครับตรวจร่างกาย
ค่ะ
นะฮะ
แล้วก็เจอสูงประมาณร้อยสามสิบค่ะ
มีอาการก่อนหน้านั้นไหมฮะหรือว่าปกติ
อืม ปกติอะค่ะ
ปกติเลย
ค่ะไม่มีไม่มีอาการ
แสดงว่าตรวจร่างกายเป็นประจำ
ค่ะทุกปี
ทุกปีมีแนวโน้มจะเป็นเบาหวานไหมฮะ
ค่ะ ก็มีแนวโน้มค่ะเพราะว่ามีคุณอาเป็นอยู่
อ๋อมีคุณอาที่เป็นอยู่ก็แสดงว่า
ค่ะเป็นเบาหวานอยู่คนเดียว ตอนนั้น
สันนิษฐานว่าตัวเองน่าจะเป็นทางกรรมพันธุ์
<laughs> ไม่ทราบเหมือนกัน
อ๋อมีอาการอะไรผิดปกติไหมครับเวลาไปตรวจสุขภาพ
อืมไม่ ก็มีปัสสาวะบ่อย
ปัสสาวะบ่อยตอนช่วงไหนฮะกลางคืน
ค่ะ กลางคืนกลางคืน
อ๋อต้องลุกขึ้นมาปัสสาวะ
ค่ะ
วันละกี่ครั้งคืนละกี่ครั้งครับ
ก็สองสามครั้งค่ะ
แต่ของคุณพัชราวัลย์นี่ไปตรวจความน้ำตาลสูงร้อย
ร้อยเก้าสิบ
ร้อยเก้าสิบอืม
ค่ะเพิ่งเพิ่งเพิ่งจะเจอเมื่อสักต้นปีเนี่ย
ต้นปีนี้ร้อยเก้าสิบ
ค่ะเพราะว่าตอนนั้นไม่ได้คุมอาหาร
ไม่ได้คุมอาหาร
แต่ช่วงนั้นไม่ได้คุมอาหาร
แต่ก็สันนิษฐานอยู่แล้วว่าตัวเองน่าจะมีแนวโน้มของการเป็นเบาหวานได้
ค่ะ ค่ะ
ร้อยเก้าสิบนี่สูงไหมฮะอาจารย์
ก็สูงค่ะแต่ก็ ก็ไม่ถือว่าสูงแบบร้ายแรงอะนะคะแต่ว่าก็สูงกว่าปกติแล้วล่ะ
อืม ถือว่าสูงปกตินะครับน้ำตาลนี่ควรจะอยู่สักเท่าไหร่ครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะ เอ่อจริงๆแล้วมันมีค่าตั้งแต่หกสิบสี่จุดเท่าไหร่ไม่รู้ ประมาณ หกสิบสี่จุดสี่ ไปจนถึง หนึ่งร้อยสิบจุดสี่ อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็มักจะกะเอาไว้ว่าไม่ควรเกินหนึ่งร้อยสิบ
ครับ
แต่ว่าจริงๆหนึ่งร้อยยี่สิบก็ได้หนึ่งร้อยสามสิบ
อืม